สวัสดีนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆมาทำมินิโปรเจกต์นะครับ โดยรายละเอียดในวันนี้ที่เราจะทำกันนะครับ ก็จะเป็นการสร้าง Line Bot หรือว่า line oa นะครับ Line Official Account ในการค้นหารูปภาพจาก Google Drive นะครับ โดยจะมีการใช้งานในส่วนของ Google Drive API นะครับ เพื่อที่จะใช้งานคีย์แล้วก็เข้าถึง Drive ของเราเพื่อดึงรูปภาพผ่านแชทบอทนะครับ Line Chatbot แล้วก็ยังมีการใช้งานในส่วนของ ngrok นะครับ เพื่อที่จะทำให้เว็บไซต์หรือว่า webhook ของเราเนี่ยให้อยู่ในรูปแบบ HTTPS เพื่อใช้งานในส่วนของ webhook ได้นะครับ แล้วก็ทำให้เว็บไซต์ของเราออนไลน์นะครับ โดยจะใช้ตัว ngrok ในวันนี้นั่นเองนะครับ โดยวันนี้เราก็จะสอนกันตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ ตั้งแต่การติดตั้งและใช้งาน ngrok ก่อนนะครับ แล้วก็สร้าง Line Chatbot แล้วก็มีการนำ webhook ที่ใช้งานนะครับมาทำเป็น HTTPS นะครับผ่าน ngrok แล้วก็นำมาใช้งาน โดยในวันนี้นะครับขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็จะมาสมัครแล้วก็ใช้งานติดตั้ง ngrok ก่อนนะครับ เพื่อทำให้ webhook เพื่อทำให้เว็บไซต์ของเราเนี่ยเป็น HTTPS แล้วก็สามารถออนไลน์ได้เพื่อแชร์ให้คนอื่นดูได้นะครับ ถ้าเป็นเว็บไซต์อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ngrok กันก่อนนะครับ ก็คือให้เราไปที่ Google นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า ngrok แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็คลิกมาอันแรกเลย ngrok.com นะครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้ sign up ก่อนนะครับ สมัครสมาชิกก่อนเลยก็ได้ แต่ผมว่าผมล็อกอินเลยนะครับ เพราะว่าผมจะล็อกอินผ่าน Google Account ผมสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เข้ามาอย่างหน้าตาของ ngrok เลยนะครับ เขาก็จะบอกวิธีการติดตั้งสำหรับ Windows นะครับ Mac ก็จะเป็นในส่วนของ Mac นะครับ นี่เขาจะมีคีย์ให้นะครับ add เอาไว้ add token เวลาติดตั้งนะครับ โอเค วิธีติดตั้งก็ง่ายๆนะครับ เราจะดาวน์โหลดแล้วก็ add key ตรงนี้ลงไปนะครับ ผมก็จะดาวน์โหลดเป็น 64 บิตนะครับ ตรงนี้ปึ๊บ ก็รอดาวน์โหลดสักครู่หนึ่งนะครับ ก็มีการติดตั้งหลายวิธีนะครับ ตรงนี้ก็เอาวิธีที่ตนเองสะดวกนะครับ ตรงนี้น่าจะง่ายสำหรับมือใหม่นะครับ ก็คลิกดาวน์โหลด for Windows เลยนะครับ เมื่อดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็แตกไฟล์ เอาไปไว้ตรง Drive C ก็ได้นะครับ Drive C เลย ให้เหลือ ngrok แล้วก็ผมจะเอาไปไว้ตรง Drive C นะครับ อันแรกเลยแบบนี้นะครับ แล้วก็กดตกลงไป เท่านี้ก็จะอยู่ใน Drive C นะครับ ngrok Drive C แบบนี้ เอาออกมาเลยก็ได้นะครับ เอาออกจากโฟลเดอร์เลย วางลงไปแล้วก็ลบโฟลเดอร์นี้ทิ้งไปนะครับ เราก็จะได้ ngrok อยู่หน้า Drive C แบบนี้เลย กดใช้งานในฐานะผู้ดูแลแล้วก็ติดตั้งได้เลยนะครับ ผมก็เช็คด้วยการ ใช้งานคำสั่ง ngrok --version นะครับ ดูว่าติดตั้งหรือยังลองกดดูก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ngrok version 3.14.1 นะครับ แล้วเราก็ add token นะครับ ก็คือบรรทัดที่ 2 นี้นะครับ ให้คลิก copy แล้วก็วางลงไปนะครับ Ctrl V วางลงไปเลยปุ๊บ แล้วก็กด enter นะครับ เท่านี้ โทเค็นของเราก็จะถูกเซฟลงใน config ngrok .yaml เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราลองรันกันดูนะครับ ก็คือ โดเมนถัดมานะครับ นี่ ngrok http เป็น http local 8080 นะครับ ก็คือผมจะใช้งานพอร์ต 8080 นะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราโหลด XAMPP มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เปิดใช้งานได้เลยนะครับ นี่ XAMPP จะเป็นส้มๆแบบนี้ แล้วก็คลิกเปิดใช้งานอันแรกนะครับ ก็คือ Apache แล้วก็ MySQL ตรงนี้ไม่เปิดก็ได้แต่ว่าผมเปิดไว้นะครับ ให้เราสังเกตดูดีๆนะครับ ตรงพอร์ตตรงนี้จะเป็นพอร์ต 80 นะครับ ถ้าพอร์ตตรงนี้เป็น 80 เวลาเรารัน ngrok เนี่ยก็ต้องเป็นพอร์ตเดียวกันนะครับ มันจะได้วิ่งช่องเดียวกัน แล้วก็แสดงผลถูกต้องนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่แสดงนะ โอเคนะครับ ตรงนี้ผมวิ่งในพอร์ต 80 นะครับ ผมก็จะกลับมารันในngrok นะครับ ก็คือคำสั่งนี้เลย แล้วก็ รันใน http localhost 80 นะครับ แล้วก็กด enter นะครับ ทีนี้ผมจะเอาลิงก์ไปใช้งานนะครับ ก็คือลิงก์ https นี่แหละ กด Ctrl C copy แล้วก็ลองวางลงใน URL นะครับ นี่เห็นไหมครับ ผมก็จะเข้าใช้งานในส่วนของ เว็บไซต์ได้นะครับ ทีนี้ผมจะทดสอบโดยการ เข้าไปที่ไฟล์ XAMPP นะครับปุ๊บ แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ htdoc แล้วผมจะสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่นะครับ ที่ชื่อว่า API นะครับ ตรงนี้จะเอาไว้เก็บ API ที่เราจะ ใช้งานในส่วนของ Webhook นะครับ แล้วก็คลิกเข้ามาใน API นะครับ ผมจะสร้างไฟล์ขึ้นมา 1 ไฟล์นะครับ ที่จะทดสอบว่าเว็บไซต์ของเราออนไลน์หรือยังนะครับ โดยจะ Open Folder นะครับ ไปที่ drive C XAMPP htdoc แล้วก็ API อันแรกนะครับ เลือกโฟลเดอร์มา แล้วผมก็จะ new file ขึ้นมาใหม่นะครับ ในโฟลเดอร์ API ชื่อว่า test ก็ได้ test.html เพื่อทดสอบว่าใช้งานได้หรือยังนะครับ test แบบนี้เลย นี้ผมทดสอบโดยการสร้างไฟล์ test.html ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะเข้าใช้งานเลยก็คือในโฟลเดอร์ API นะครับ localhost localhost slash folder API slash test.html นะครับ แล้วก็กด enter ปุ๊บ เห็นไหมครับทีนี้ path ของเราก็ออนไลน์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ผมลองทดสอบโดยการเอา https มาปุ๊บ แล้วก็ตามด้วย slash api slash test html นะครับ ก็คือที่เราสร้างไว้ เราลองทดสอบว่ามันรันได้ไหมเรียบร้อยแค่นี้ เราก็สามารถเข้าถึงเว็บเราจากภายนอกได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือ test เดี๋ยวผมจะเปิดไม่ระบุตัวตน แล้วก็วางลงไปนะครับ อันนี้คือชื่อ localhost port 80 ของเรานะครับ ตามด้วย slash folder ที่อยู่ใน htdoc นะครับ แล้วตามด้วยชื่อไฟล์ก็คือ test.html ตรงนี้นั่นเอง แล้วก็กด enter ลงไปปุ๊บ ก็จะเข้าถึงไฟล์เนื้อหาที่อยู่ใน test.html เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะทีนี้เว็บไซต์ของเราก็ออนไลน์แล้ว เราจะมาทำแชทบอทโดยการใช้งานผ่าน ngrok ตรงนี้นั่นแหละนะครับ ถ้าทำถึงตรงนี้แล้วก็ถือว่า success แล้วนะครับ ถ้ามีคำว่า test มาแสดงผลแบบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเราสามารถนำไปขึ้น Production ให้ลูกค้าหรือว่า Customer ก่อนได้นะครับ ถ้าเขา approve Product เราเราก็ค่อยไปขึ้นเซิร์ฟเวอร์จริงก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นการประหยัดแล้วก็สะดวกรวดเร็วมากๆเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ให้เราสร้าง line oa หรือว่า Line Official Account ใน Line Developer นะครับ วิธีการก็ง่ายมากๆนะครับ ก็ให้เราเข้ามาที่ Provider หรือว่า Folder ที่เราต้องการนะครับ แล้วก็คลิก Create a new channel นะครับ จากนั้นเลือกไปที่ Messaging API ปุ๊บ แล้วเราก็ใส่ข้อมูลที่เราต้องการที่จะสร้างแชทบอทเข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนยังสร้างไม่เป็นก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอในช่องผมได้นะครับ เพราะว่าผมก็ได้ทำลงไว้ค่อนข้างที่จะพอสมควรแล้วนะครับ ก็เมื่อสร้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คลิกมาที่บอทที่ตัวเองต้องการ ตรงนี้ผมขออนุญาตไม่สร้างซ้ำนะครับ ผมสร้างแล้วนะครับ ชื่อ ngrokcn นะครับ ตรงนี้ แล้วก็จะเป็นแชทว่างๆแบบนี้นะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้ทำอะไรกับมัน ทีนี้เราจะมาใช้งานในส่วนของ Messaging API นะครับ แล้วก็ใช้งานทดสอบว่า webhook ของเราเนี่ย ของเพื่อนๆจะยังเป็นเปล่าๆแบบนี้ครับ เราจะมาทดสอบว่า webhook URL ของเราเนี่ยเชื่อมต่อกับ Line Bot ของเราหรือยังนะครับ โดยจะมีโค้ดทดสอบให้ 1 ชุดนะครับ เดี๋ยวจะแจกให้เพื่อนๆทางด้านล่าง description นะครับ ไม่ต้องกลัวตรงนี้ ฟรีแล้วก็ยังแจกทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับสำหรับคอนเซปต์ช่องเรา ถ้าชอบแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ในการทำคอร์สดีๆ ในการผลิตคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้นะครับ ถ้าถูกใจหรือว่าอยากสนับสนุนค่ากาแฟนะครับ ค่าไฟก็สามารถกดสมัคร member หรือว่าสมาชิกใน YouTube ได้เลยนะครับ จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อ ทีนี้เราจะสร้างโค้ดขึ้นมา 1 ชุดนะครับเดี๋ยวผมอธิบาย flow การทำงานทั้งหมดก่อนนะครับ ตอนนี้ flow การทำงานตอนนี้นะครับ ก็คือเราจะใช้งาน ngrok ที่ออนไลน์ผ่าน XAMPP นะครับ XAMPP เนี่ยก็อยู่ภายใต้โฟลเดอร์นี้นะครับ ได้ C แล้วก็โฟลเดอร์ XAMPP นะครับ แล้วจะทำงานผ่านภายใต้โฟลเดอร์ htdoc อีกหนึ่งทีนะครับ ซึ่งภายใต้ htdoc เนี่ยก็ที่เราสร้างโปรเจกต์ไว้ก็คือโฟลเดอร์ API นะครับ แล้วก็มีไฟล์ test อยู่ เพราะฉะนั้นโปรเจกต์ที่เราสร้างไฟล์ webhook เนี่ยก็จะถูกสร้างอยู่ในภายใต้โฟลเดอร์ API นี้นะครับสำหรับเพื่อนๆท่านอื่นที่ใช้งานเป็นแล้วก็สามารถไปปรับใช้สร้างเปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์ชื่อไฟล์ตามสะดวกได้เลยนะครับ โอเคสำหรับมือใหม่ให้ทำตามผมก่อนนะครับ ก็คือ XAMPP htdoc แล้วก็โฟลเดอร์ API เราจะสร้างโฟลเดอร์สร้างไฟล์อยู่ภายใต้โฟลเดอร์ API นี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมเปิดใช้งาน Apache ด้วยนะครับ แล้วก็ HTTPS ตรงนี้ run port ให้ถูกด้วยนะครับ ในที่นี้ก็คือ port 80 นะครับ ดู port ให้ตรงกับใน XAMPP นะครับ นี่ 80 ใน ngrok ก็ต้องเป็น port 80 เช่นเดียวกันนะครับ จะมี status เป็นโอเคแบบนี้นะครับ โอเค ทีนี้ผมจะมาสร้างไฟล์ขึ้นมาใหม่นะครับ ในโฟลเดอร์ API นะครับ ก็คือคลิกขวาแล้วก็ new file จะตั้งชื่อว่า webhook test ก่อน webhook test ก่อนนะครับ .php ก็ได้นะครับ เพราะว่าเราจะใช้ PHP นะครับ ง่ายๆเลย ทีนี้ ให้เพื่อนๆ Copy Code ผมไปวางลง นะครับปุ๊บ วางลงไป สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องแก้ไขนะครับ ก็คือ access token ตรงนี้ให้เอาของตัวเองมาวางนะครับ ถามว่าเอามาจากไหนนะครับ ก็คือเอามาจาก Line Developer นะครับ ที่เราสร้างแชทบอทเมื่อสักครู่นี้เลย เมื่อสร้างเรียบร้อยแล้วเราก็คลิกมาที่ Messaging API แล้วก็เลื่อนลงมาทางด้านล่างนะครับ จะเจอคำว่า Channel Access Token ตรงนี้ ให้เราคลิกเปิดใช้งาน Issue ตรงนี้ก็จะได้ยาวๆแบบนี้ครับ ให้เราคลิก Copy ตรงปุ่มนี้นะ คลิกปุ๊บ แล้วเราก็กลับมาที่โค้ดของเรา แล้วเราก็ Ctrl V วางลงไปนะครับ Ctrl V วางลงไปปุ๊บ ก็จะได้ยาวๆแบบนี้ จากนั้นกด Save นะครับ กด Save เลย กด Save นะครับ เดี๋ยวเราจะเอา webhook ไปใช้งานกัน ทีนี้เรามาอธิบายโค้ดง่ายๆก่อนนะครับ ก็คือ โค้ดตรงนี้ก็เป็นง่ายๆนะครับ ผมจะรับ Line Webhook มานะครับ ก็แล้วจะตรวจสอบว่าข้อมูลที่ส่งมาเนี่ย ส่งมาจริงหรือเปล่านะครับ โดยจะรับคำว่าเชื่อมต่อหรือยังตรงนี้นะครับ เป็นข้อความเทคธรรมดา เมื่อ user พิมพ์คำว่าเชื่อมต่อหรือยังให้บอทตอบกลับไปว่า เชื่อมต่อแล้วครับ พร้อมลุย แบบนี้เลย ผ่าน API Message Reply ตรงนี้ง่ายๆนะครับ แล้วก็แสดงผลลัพธ์ออกมานะครับ เดี๋ยวเราจะไปใช้งานกันใน webhook ก็คือผมจะ นี่ ผมอันนี้จะเป็น part test ของเรานะครับ ก็คือไฟล์ test ของเราตรงนี้ เราจะเปลี่ยนเป็น webhook test.php นะครับ เราก็ลบ webhook -test.php กด enter มันก็ไม่มีอะไรนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ถูกแสดงผลบนเบราว์เซอร์ อ่ะ นิดนึงนะครับ ถ้าเราปิดแล้วเปิด ngrok ใหม่นะครับ ตรงลิงก์ https ตรงเนี้ย ของเราจะเปลี่ยนทุกครั้งนะครับ นิดนึงนะ เดี๋ยวจะงง error นะครับ ถ้าเราปิดแล้วรันเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับ ลิงก์ตรงนี้จะเปลี่ยนนะครับ ให้เรามาอัปเดตด้วยนะในLine Webhook ของเรา อ่ะ โอเค เมื่อเราพิมพ์ผ่านถูกเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรา copy webhook ของเรา Ctrl C copy นะครับ คัดลอก แล้วเราก็เลื่อนขึ้นมาวางลงใน webhook URL นะครับปุ๊บ แบบนี้เลย จากนั้นกด use webhook นะครับ แล้วก็กดอัปเดต กด verify นะครับ ถ้าขึ้น success แบบนี้ไม่มี error อะไรนะครับ แสดงว่าเรียบร้อย ขึ้น success เหมือนกันไหมครับ แต่ว่า เรายังแน่ใจไม่ได้จนกว่าเราจะทดสอบตามที่เราได้เทรนไว้นะครับ เมื่อกี้ ผมเขียนโค้ดไว้ว่าให้พิมพ์คำว่าเชื่อมต่อหรือยังใช่ไหมครับ ผมก็จะทดสอบโดยการพิมพ์ เชื่อมต่อหรือยัง กด enter ถ้าได้เหมือนผมก็แสดงว่าเรียบร้อยนะครับ ไม่มี error อะไร พิมพ์คำไปว่าเชื่อมต่อหรือยังตอบกลับมาว่าเชื่อมต่อแล้วครับ พร้อมลุย แค่นี้ webhook เราก็ใช้งานได้ 100%นะครับ ทีนี้ผมลองเปลี่ยนพร้อมลุยแล้วครับ ลูกเพ่แล้วก็กด save จากนั้นลองอีกหนึ่งรอบนะครับ เชื่อมต่อหรือยัง เชื่อมต่อแล้วครับ พร้อมลุยแล้วครับ ลูกเพ่เห็นไหมครับ ตามที่เราได้เขียนโค้ดลงไปใน PHP ไฟล์นี้เลยนะครับ แล้วก็ทำงานผ่าน webhook ที่เราใส่ลงไปใน webhook URL นะครับ ซึ่งเบื้องหลังเนี่ยก็คือ HTTPS โดยทำจาก ngrok นั่นเองนะครับ ก็คือที่สอนไปในช่วงต้นคลิปนะครับ ตรงนี้ถ้าใครยังไม่ได้นะครับ ก็จะไปต่อไม่ได้นะ สามารถทักไลน์แล้วก็สอบถามผมได้นะครับ ว่าติดปัญหาอะไรตรงไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อใน step ถัดไปนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับ ทีนี้ขั้นตอนถัดไปนะครับ เราจะใช้งานในส่วนของ Google API นะครับ หรือว่า Google Drive API ในการเข้าถึง Google Drive นะครับ เพื่อดึงรูปภาพที่อยู่ใน Google Drive มาใช้งานนะครับอันนี้ผมก็สร้างโฟลเดอร์ที่เก็บรูปภาพที่ผมต้องการไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นลักษณะนี้เลย ตั้งชื่อ 1 2 3 4 5 6 ง่ายๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์นะครับ แชร์ให้คนที่มีลิงก์เนี่ยมีสิทธิ์อ่านนะครับ ตรงนี้มีสิทธิ์ดูได้นะครับ แค่นี้นะครับ แล้วก็กดเสร็จสิ้นไปนะครับ ทีนี้นะครับผมจะมีโค้ดให้เพื่อนๆ1ชุดนะครับ อันนี้ลบไปก่อนนะครับ ก็คือให้เราสร้างขึ้นมาใหม่เลยนะครับ อันนี้เป็น webhook จริงละ เราก็สร้าง webhook.php แบบนี้นะครับ แล้วก็วางสคริปต์ชุดนี้ลงไปนะครับ วางสคริปต์ชุดนี้ลงไปเลย Ctrl V วางลงไป แจกฟรีเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ <laughs> โอเคนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องแก้ไขนะครับ มี 3 ส่วนก็คือ Access Token นะครับ เหมือนเดิมเลย Channel Access Token ที่เราทำกันในคลิปวิดีโอที่แล้ว ผมก็ Copy เดี๋ยวผมพาไปเอาก็ได้ เว้นไว้ก่อนนะครับ Access Token แล้วก็ Folder ID นะครับ Folder ID ตรงนี้จะเป็น Folder ID ของ Google Drive นะครับ เดี๋ยวจะพาไปเอาเช่นเดียวกัน แล้วก็จะมีในส่วนของ API Key นะครับ API Key ตรงนี้เอาไว้เข้าถึงในส่วนของ Google Drive API นะครับ เดี๋ยวอย่างแรกนะครับ เราจะเอา Access Token มาใส่ก่อน ผมก็จะไปที่ Line Developer เหมือนเดิม แล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุดนะครับ Channel Access Token กด Copy แล้วก็วางลงไปเหมือนเดิมครับ Ctrl V วางลงไป อันที่ 2 Folder ID นะครับ เราก็มาที่ Google Drive ที่เก็บรูปภาพของเรานะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตตรงหลัง path ที่ชื่อว่าโฟลเดอร์เติม s นะครับ ตรงเนี้ยหลัง slash มาเนี่ยก็คือ folder ID นั่นเองนะครับ ให้เรา copy มาเลยจนถึง slash นะครับปึ๊บแบบนี้ เดี๋ยวผมค้างไว้ก่อนประมาณ 5 วินาทีนะครับ ตรงcopy ไปจากหลังจนถึง slash นะครับ แบบนี้เลย แล้วก็ copy มา คัดลอก แล้วก็วางลงไปปึ๊บ ก็จะได้แบบนี้นะครับ อันที่ 3 นะครับ ก็คือ API key ตรงนี้แหละที่จะมาสอนกันวันนี้ที่ค่อนข้างที่จะยากที่สุดนะครับ API key ของ Google Drive นะครับ ให้เพื่อนๆมาที่ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Google API นะครับ เข้ามาเลยแบบนี้ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ จะเจอคำว่า Google Cloud Console นะครับ ตรงนี้ คลิกเข้ามาเลยนะครับ การสมัครเข้าใช้งานครั้งแรกเนี่ยเขาก็อาจจะให้ผูกบัตรเครดิตไว้นะครับ ก็แนะนำว่าให้ผูกไว้นะครับ จะได้ใช้งานในส่วนของ Google Drive API หรือว่า API Key ได้นะครับเมื่อสมัคร Sign in เรียบร้อยแล้วก็ผูกอะไรให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เพื่อนๆ คลิกมาตรงสามเหลี่ยมขีด 3 ขีดซ้ายมือนะครับ แล้วก็เลือกมาที่ API and Service ตรงนี้นะครับ แล้วเลือกมาที่ Library ปึ๊บ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ Welcome to the API Library นะครับ ให้เรา search หาคำว่า Google Drive นะครับ เพราะว่าเราจะใช้งาน Google Drive API เมื่อเรากดเรียบร้อยแล้วเราก็จะเจออันแรกเลย Google Drive API เราก็คลิกนะครับ คลิกแล้วก็ enable เปิดใช้งานนะครับ หรือว่าติดตั้งไปเลยนะครับ แต่ว่าผมติดตั้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อีกอันหนึ่งโอเค เมื่อติดตั้งแล้วก็เปิดใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เรามาที่ API and Service เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาที่ Key ตรงนี้นะครับปึ๊บ แล้วก็จะไปที่คำว่า create ตรงนี้นะครับ create ขึ้นมาใหม่ แล้วก็จะใช้งานในส่วนของ API key นะครับ อันแรกเลยปึ๊บ เขาก็จะ generate API key ให้กับเรานะครับ 1 key ไปใช้งาน เห็นไหมครับ เราจะได้ API key ไปใช้งาน แล้วก็คลิก copy ไปเลย ทีนี้เราสามารถกดตั้งค่าได้นะครับ เราลองคลิก key ที่เรา gen ออกมาแล้วกด edit API แล้วเราสามารถตั้งได้ว่าเราจะใช้งานบนอะไรได้บ้างนะครับ เพื่อป้องกัน security API key ของเรานะครับ ตรงนี้ผมไม่ได้ป้องกันไว้ ผมก็คลิก none ไปนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมลบทิ้งก่อน ทีนี้ผมก็มีโค้ดเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะวางลงไปเลยปุ๊บแบบนี้ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ API key ทีนี้ผมจะอธิบายโค้ดคร่าวๆแบบง่ายๆนะครับ ก็มีหลายฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันแรกก็คือ get image from drive by name นะครับ ผมจะเอาชื่อไม่ใช่สิ จะเอาข้อความที่ user พิมพ์มาเนี่ย ไปค้นหาใน Google Drive นะครับ ว่ามีชื่อตรงกับ user ที่เขาพิมพ์เข้ามาหรือเปล่านะครับ ถ้าชื่อตรงกับชื่อรูปภาพเนี่ย ก็ให้ดึงไปแสดงในแชทบอทเลยนะครับ ก็เหมือนการค้นหาชื่อเมนู ค้นหาชื่อโรงแรมนะครับ เมื่อค้นหาเจอปุ๊บก็ดึงมาโชว์เลยนะครับ ในที่นี้เอาเป็นค้นหาชื่อรูปภาพนะครับ ตรงนี้ก็เป็นฟังก์ชันการ reply message กลับไปให้ผู้ใช้งานนะครับ ตรงนี้จะเป็นฟังก์ชันการ start loading animation ที่ได้เกริ่นไปต้นคลิปนะครับ ก็คือถ้ามีการประมวลผลและยังไม่ได้คำตอบเนี่ย ก็จะเรียกใช้งานในส่วนของ API loading start นะครับ จะทำงานเลย แต่จะหยุดทำงานก็แต่เมื่อมีข้อความหรือว่ามี result กลับมาแล้วนะครับ ก็จะเบรกทันทีนะครับ ก็เป็นการเพิ่มลูกเล่นให้กับ Line Chatbot ของเรานะครับ ถ้าเขาค้นหารูปภาพไม่เจอใน Google Drive เนี่ย ก็จะแจ้งกลับไปนะครับ ไม่พบรูปภาพที่ชื่อ user พิมพ์เข้ามาใน Google Drive นะครับโค้ดมีแค่นี้เลย ง่ายๆนะครับ จะได้เอาไปประยุกต์ใช้งานกัน อย่าลืมไปเปลี่ยน webhook.php ใน webhook ตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้ยังเป็น webhook test อยู่ เราก็เปลี่ยนให้ตรงนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนปิดเครื่องแล้ววันรุ่งขึ้นถัดมาเนี่ย มาเปิด run ngrok ใหม่ อย่าลืมมาเปลี่ยนลิงก์ตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะเปลี่ยนทุกครั้งหลังเปิดปิดเซิร์ฟเวอร์ ngrok นะครับกดอัปเดตไปนะครับ เราเปลี่ยนแล้วเราใช้คำว่า webhook.php นะครับ โอเค ทีนี้ผมจะลองทดสอบก็คือโดยการพิมพ์ชื่อรูปภาพเข้าไปนะครับ ก็จะพิมพ์เลข1ก่อน มีการใช้งาน loading animation นะครับ พิมพ์เลข 3 บ้างนะครับ ว่ามาหรือเปล่า Loading Animation ก็ทำงานนะครับ ก็เป็นรูปหุ่นยนต์ตามที่เราได้ใช้งานไปเลยนะครับเลข 6 บ้างนะครับ มนุษย์ต่างดาวเซลฟี่คนเดียวนะครับ รูปมันใหญ่นะครับ มันก็เลยโหลดช้า มาแล้วนะครับ ก็เป็นรูปหมา หมายเลข2นะครับ เป็นหมายเลข1บ้าง โอเคนะครับ ก็ถ้าใครทำถึงตรงนี้ก็ตบมือให้ตัวเอง1ทีนะครับสำหรับ มินิโปรเจกต์ในวันนี้เราก็ success เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เนื้อหาทั้งหมดในวันนี้นะครับ ก็ทำมาโดยไม่ได้หวังอะไรนะครับ แค่อยากจะแบ่งปันความรู้ดีๆให้กับเพื่อนๆนะครับ เพื่อที่จะนำไปต่อยอดให้เข้ากับไอเดียของตัวเอง หรือว่าประยุกต์ใช้งานเข้ากับธุรกิจของตัวเองนะครับ เพราะว่าเทคโนโลยี ปัจจุบันนี้มีประโยชน์แล้วก็มีอิทธิพลมากนะครับ ในการทำธุรกิจปัจจุบันก็อยากจะให้ทุกคนนำไปใช้งานจริงๆกันนะครับ ก็มีโค้ดแจกฟรีหมดทุกอย่างตั้งแต่แรกจนจบเลยนะครับ ทำมาถึงตั้งแต่แรกจนจบนะครับ ถ้าใครติดปัญหาอะไรตรงไหน Error นะครับ ติดตั้งโปรแกรมไม่ได้นู่นนั่นนี่ก็สามารถทัก LINE แอดมาสอบถามผมได้โดยตรงนะครับ ผมก็จะพยายามตอบให้ครบทุกคนนะครับ ถ้าสนใจในการบรรยายหรือว่าการสอนของผมอยากเจาะลึกกว่านี้ก็สามารถทักมาสอบถามเพื่อเรียนส่วนตัวได้หรือว่า ไปเป็นวิทยากรให้กับหน่วยงานองค์กรของท่านก็จะยินดีมากๆเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนจะลากันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับ ในวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ หมดเวลาของผมแล้ว สวัสดีครับ